เมื่อเราเอ่ยชื่อโคแนน ภาพที่ปรากฏในหัวของคอหนังส่วนใหญ่ มักจะเป็นภาพของนักรบเถื่อนผู้เงียบขรึมร่างกายกำยำดุจเหล็กกล้าที่ถูกหล่อหลอมด้วยความแค้น นี่คือภาพจำของ Conan the Barbarian ปี 1982 มันไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นแฟนตาซีธรรมดา แต่มันคือมหากาพย์ที่ดิบเถื่อน รุนแรง และเต็มไปด้วยคำถามเชิงปรัชญา โดยเฉพาะ ปริศนาแห่งเหล็กไหล The Riddle of Steel อันลือลั่น ที่ถามว่าอะไรคือสิ่งสำคัญกว่ากัน เนื้อหนังหรือคมดาบ แต่แล้วใน 2 ปีต่อมา ตำนานนั้นก็ดูเหมือนจะถูกทำลายสมชื่อภาคต่อของมันเลย จากมหากาพย์ที่มืดมนและสมจริง มันกลับกลายเป็นหนังผจญภัยสีสันสดใส ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเช้าวันเสาร์ ความรุนแรงและดับเลือดสาดนั้นได้หายไป ถูกแทนที่ด้วยมุกตลกหน้าตาย และเพื่อนร่วมทีมสุดแฟนตาซี คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือเหตุผลที่ทำให้มหากาพย์ปรัชญาของผู้กำกับสายอาร์ตตัวพ่ออย่างจอห์นมิเลียส ได้กลายสภาพกลายเป็นหนังผจญภัยเกรด B ที่เน้นความบันเทิงแบบฉาบฉวย จากปริศนาแห่งเหล็กไหล สู่การต่อยอูฐมันคือการตัดสินใจทางศิลปะ หรือเป็นแค่เกมธุรกิจของฮอลลีวูด ในคลิปนี้เราจะมาผ่าตำนานของโคแนน แล้วก็หาคำตอบของความเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกแห่งไฮเบเรียไปพร้อมกันกับ Conan The Destroyer ก่อนที่เราจะเข้าใจว่า Conan The Destroyer นั้นพังตรงไหน เราต้องเข้าใจก่อนว่า Conan the Barbarian เนี่ยยอดเยี่ยมได้ยังไง และจุดเริ่มต้นทั้งหมดก็มาจากชายคนนี้ จอห์นมิลเลียส จอห์นมิลเลียสเนี่ยไม่ใช่ผู้กำกับธรรมดา แต่เขาคือคนทำหนังสายพันธุ์แท้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ สงคราม และปรัชญาของนักคิดอย่างฟรีดริช นิเชอร์ เขาไม่ได้มองโคแนนเป็นแค่การ์ตูน แต่เขาเห็นเป็นโอกาสที่จะสร้างโอเปร่าของคนเถื่อน หัวใจของหนังภาคแรกไม่ใช่การต่อสู้ แต่มันคือปริศนาแห่งเหล็กไหล พ่อของเขาเคยสอนว่า พลังของดาบนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าใดๆ มันคือเจตจำนงของตัวดาบ ในขณะที่เทาซาดูมศัตรูของเขากลับเชื่อในพลังของเนื้อหนัง
ดาบน่ะมันไม่เท่าไรหรอก คนตั้งหากที่แกร่ง และอำนาจของคน ดาบหรือจะสู้ มือที่ชี้เป็นชี้ตายได้
ตลอดทั้งเรื่องโคแนนต้องเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบให้ตัวเอง จากทาสผู้ไร้ตัวตน สู่การเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เขาอยู่รอดไม่ใช่แค่คมดาบ แต่คือเจตจำนงที่ไม่เคยยอมแพ้ นี่คือแก่นปรัชญาของนิเชอร์ที่มิวเลียสเนี่ยสอดแทรกเอาไว้ได้อย่างแยบยล นอกจากปรัชญาแล้ว สิ่งที่ทำให้ The Barbarian เนี่ยแตกต่างคือบรรยากาศ นี่คือโลกแฟนตาซีที่ไม่ได้สวยงามเหมือนในเทพนิยาย มันคือโลกที่โหดร้าย สกปรก และเต็มไปด้วยอันตราย มิเลียสตั้งใจสร้างโลกที่รู้สึกจริง ทุกอย่างดูเก่าแก่ ผุพัง และผ่านกาลเวลามานาน ความรุนแรงในหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสะใจ แต่มันคือส่วนหนึ่งของโลกที่ป่าเถื่อนในนี้ มันคือการย้ำเตือนว่าชีวิตในยุคไฮเบเรียนเนี่ยมันแสนสั้นและเปราะบาง และสุดท้ายสิ่งที่ยกระดับหนังทั้งเรื่องให้กลายเป็นมหากาพย์คือดนตรีประกอบของพาซิลโพเลโดลิส ดนตรีของเขาไม่ได้เป็นแค่เพลงประกอบ แต่มันคือจิตวิญญาณ มันเล่าเรื่องของความแค้น ความยิ่งใหญ่ และความเปลี่ยวเหงาของโคแนน โดยไม่ต้องมีบทพูดแม้แต่คำเดียว มันคือหนึ่งในสกอร์ภาพยนตร์ที่ดีที่สุดตลอดกาล โคตร underrated เสียดายที่ไม่ชิงออสการ์ ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ Conan the Barbarian จึงไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นแฟนตาซี แต่เป็นภาพยนตร์ที่มีเป้าหมายสูงส่ง มันคือการเดินทางอันมืดมนและลึกซึ้งของชายคนหนึ่งที่สร้างตัวเองขึ้นมาจากความเจ็บปวด และนี่คือมาตรฐานที่ภาคต่อจะต้องเผชิญหน้า และแล้ว 2 ปีผ่านไป โลกก็รู้จักกับ Conan The Destroyer ถ้าหากภาคแรกคือโอเปร่าที่หนักแน่นและมืดมน ภาคต่อก็เปรียบได้กับละครศาสตร์บ่ายวันอาทิตย์ ที่มาพร้อมกับป๊อปคอร์นและน้ำอัดลม ความเปลี่ยนแปลงแรกที่คุณเนี่ยจะรู้สึกได้คือโทนหนัง จากโลกที่สมจริงและอันตราย กลายเป็นโลกแฟนตาซีสีลูกกวาดที่ดูสะอาดสะอ้านและปลอดภัยขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่งานภาพ แต่ยังลามไปถึงพล็อตเรื่องด้วยลืมเรื่องการล้างแค้นที่ขับเคลื่อนด้วยปรัชญาไปได้เลย เพราะในภาคนี้โคแนนของเรานั้นกลายเป็นเด็กรับจ้างทำภารกิจ เพราะเรื่องของ The Destroyer เดินตามสูตรสำเร็จของเกม Dungeon and Dragon เป๊ะมันคือภารกิจ สตาร์ไปเอาของแล้วกลับมาส่งที่เราคุ้นเคยกันในวิดีโอเกม ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันทำให้มิติของตัวละครโคแนนหายไป ถึงแม้อาจทางฝั่งราชินีจะมีข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าช่วยเนี่ยเขาอาจจะหาวิธีชุบชีวิตนางเอกจากภาคแรกไว้นะครับ แต่เพราะแบบนั้นแหละทำให้จากนักรบเถื่อนผู้โดดเดี่ยวที่เชื่อมั่นในตัวเอง โคแนนในภาคนี้กลายเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ เขาต้องคอยดูแลเพื่อนร่วมทีมที่มีคาแรคเตอร์เหมือนหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูน การมีเพื่อนร่วมทีมทำให้หนังเนี่ยสนุกขึ้นก็จริง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ลดทอนความน่าเกรงขามและความซับซ้อนของโคแนนลงไปมาก เขาไม่ได้โดดเดี่ยวและต้องพึ่งพาแค่ตัวเองต่อไป แต่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงที่ชัดที่สุดนั้นคือความรุนแรงและอารมณ์ขัน เพื่อให้หนังเนี่ยก็ถึงผู้ชมในวงกว้างมากขึ้น The Destroyer ถูกลดเรทจากเรท R มาเป็น PG ซึ่งก็หมายความว่ามันมีฉากหัวหลุดบ้างแหละ แต่มันไม่มีเลือด เลือดสาดหายไป ฉากต่อสู้ที่เคยดิบเถื่อน ถูกแทนที่ด้วยคิวบู ที่ดูเหมือนการแสดงผาดโผนมากกว่าจะเป็นการฆ่าฟันจริงๆ แต่เพื่อทดแทนความโหดที่หายไป หนังที่ใส่มุกตลกเข้ามาแทนที่ เราได้เห็นโคแนนเมาเอ๋ซึ่งก็เคยเมามาก่อนในภาคที่แล้ว แต่ภาคนี้หนักกว่า และมีบทสนทนาตลกๆกับเพื่อนร่วมทีม มันทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ที่ดูน่ารักขึ้น และเข้าถึงง่ายขึ้น แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็ทำลายภาพลักษณ์ของคนเถื่อนผู้เงียบขรึมที่เราเคยรู้จักไปหมดสิ้น ณถึงจุดนี้หลายคนก็เริ่มสงสัยว่า แล้วทำไมสตูดิโอถึงเลือกจะเปลี่ยนทิศทางของแฟรนไชส์ไปคนละขั้วแบบนี้ แน่นอนว่าข้อแรกคลาสสิกสุดๆ เงิน จริงอยู่ที่ Conan the Barbarian เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ แต่มันก็เป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งเท่านั้น ปัญหาใหญ่คือเรท R ของมันนี่แหละ ความรุนแรง และฉากเลิฟซีนนั้นทำให้หนังเนี่ยถูกจำกัดกลุ่มผู้ชม ไม่สามารถเข้าถึงตลาดครอบครัวและวัยรุ่น ซึ่งเป็นกลุ่มทำเงินมหาศาลในยุคนั้น โปรดิวเซอร์ระดับตำนานอย่างดิโนเดอลอเรนเตสมองเห็นโอกาส เขาต้องการหนังภาคต่อที่ใหญ่กว่าและทำเงินได้มากกว่า ซึ่งหนทางที่ง่ายที่สุดนั้น คือการทำให้มันดูง่ายและเข้าถึงได้ทุกคน การเปลี่ยนเรทเป็นเรท PG เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจล้วนๆ เพื่อเปิดประตูสู่ตลาดที่กว้างขึ้น และนั่นก็นำมาสู่เหตุผลข้อที่ 2 เมื่อทิศทางของหนังเปลี่ยนไป คนคุมหางเสือก็ต้องเปลี่ยนตาม จอห์นมิลเลียส ผู้กำกับสายอินดี้หัวรั้น และมีวิสัยทัศน์ชัดเจน ถูกแทนที่ด้วยริชาร์ดเฟลเชอร์ ผู้กำกับมือเก่าจากระบบสตูดิโอฮอลลีวูด เฟลเชอร์เนี่ยก็เป็นผู้กำกับที่เก่ง ในการทำหนังผจญภัยฟอร์มใหญ่สำหรับครอบครัว เขาคือคนที่เคยทำหนังคลาสสิกของดิสนีย์อย่าง 20,000 Leagues Under the Sea มาแล้ว การเลือกเฟลเชอร์มากำกับ ก็เหมือนการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนจากสตูดิโอว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการ art เราเนี่ยต้องการความบันเทิงที่ขายได้ และเขาก็ทำตามใบสั่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ และอีกหนึ่งตัวแปรที่มองข้ามไปไม่ได้เลยคืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เอง ในปี 1982 ตอนที่ภาคแรกออกฉายเนี่ยอาร์โนยังเป็นแค่นักเพาะกายร่างยักษ์ที่เพิ่งเข้าวงการ แต่พอถึงปี 84 เขาก็เริ่มกลายเป็น action star ที่เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น สตูดิโอเนี่ยต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้เขานั้นเป็นฮีโร่ขวัญใจมหาชนที่ดูเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย ภาพของคนเถื่อนผู้น้อยต่อยหนักที่ฆ่าคนเป็นผักปลาในภาคแรกมันไม่สอดคล้อง กับภาพลักษณ์ซูเปอร์สตาร์ที่สตูดิโอเนี่ยอยากจะปั้น Conan the Destroyer จึงเป็นการปรับภาพลักษณ์ให้อาโนเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ที่ดู soft ลง และเป็นที่รักของคนดูมากขึ้น และก็ดันในปีเดียวกับที่แกเป็นตัวร้ายด้วยนะครับ
You can't do that.
และสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องมองภาพรวมของวงการหนังในตอนนั้นด้วย ยุค 80 เนี่ยคือยุคทองของหนังบล็อกบัสเตอร์ผจญภัย ที่เน้นความสนุกสนาน ตื่นตาตื่นใจ และดูได้ทั้งครอบครัว ความสำเร็จระดับถล่มทลายของหนังอย่าง Star Wars และ Raiders of the Lost Ark ที่สร้างสูตรสำเร็จให้กับฮอลลีวูด สตูดิโอต่างๆ พยายามจะสร้างหนัง ที่เดินตามรอยความสำเร็จเหล่านี้ และ Conan the Destroyer คือหนึ่งในความพยายามนั้น แทนที่จะเสี่ยงทำหนังปรัชญาเรต R ที่หนักอึ้งเหมือนเดิม การทำหนังผจญภัยสไตล์ D&D ที่มีฮีโร่ เจ้าหญิง พ่อมด และสัตว์ประหลาด มันจึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และทันสมัยกว่าในสายตาของสตูดิโอ ดังนั้นเมื่อนำเหตุผลทั้งหมดมารวมกัน และความต้องการอยากทำเงิน เปรียบผู้กำกับ การปั้นซูเปอร์สตาร์และกระแสของยุคสมัย เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนว่า ชะตากรรมของ Conan the Destroyer ถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ก่อนจะเปิดกล้องมันคือผลลัพธ์ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการปะทะกันระหว่างศิลปะและการค้า และผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เป็นยังไงเหรอ ในแง่ของรายได้ ก็ถือว่าสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ Conan the Destroyer เนี่ยทำเงินไปได้ไม่น้อย แต่ก็ยังสู้ภาคแรกไม่ได้ และในแง่ของความวิจารณ์ และเสียงตอบรับนั้น มันคือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นักวิจารณ์สับเละว่ามันคือภาคต่อที่ตื้นเขินและไร้จิตวิญญาณ และที่สำคัญที่สุด มันได้ทำลายโอกาสที่เราจะได้เห็นโคแนนที่ยิ่งใหญ่และจริงจังบนจอภาพยนตร์ไปอีกนานหลายสิบปี และนี่คือมรดกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงของหนังทั้งสองภาค Conan the Barbarian ยังคงได้รับการยกย่องมาจนถึงทุกวันนี้ ในฐานะหนังคัลต์คลาสสิก มันคือผลงานที่เกิดจากวิสัยทัศน์อันแรงกล้า และเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผลงานดาร์กแฟนตาซีอีกมากมายนับไม่ถ้วน ในขณะที่ The Destroyer นั้นถูกจดจำ ในฐานะหนังดูเพลินๆ เป็น Guilty Pleasure สำหรับแฟนหนังยุค 80 ที่ดูเอาสนุกก็ได้อยู่ แต่ไม่มีอะไรให้น่าจดจำหรือขบคิดต่อหลังดูจบ มันคือตัวอย่างของหนังภาคต่อที่ Play Safe และเดินตามสูตรสำเร็จ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของโคแนน คือกรณีศึกษาที่คลาสสิกที่สุดบทหนึ่งของการต่อสู้ระหว่างศิลปะและการค้าในโลกของฮอลลีวูด Conan the Destroyer อาจไม่ใช่หนังภาคต่อที่แฟนๆต้องการ แต่มันคือหนังภาคต่อที่สตูดิโอคิดว่าตลาดต้องการ แต่นั่นคือความแตกต่างที่สำคัญ แม้ว่ามันเนี่ยจะไม่ใช่หนังที่ดีแบบที่ภาคแรกเป็น แต่เรื่องราวเบื้องหลังของมันนั้น ก็สอนอะไรเราได้มากมายเกี่ยวกับวงการหนัง แต่ท่านผู้ชมล่ะ ชอบโคแนนเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ระหว่างมหากาพย์ของนักปรัชญาเถื่อน หรือการผจญภัยของฮีโร่กล้ามโต ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ